ไปที่จังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะวัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพทะเลนะคะจะพาไปร่วมการบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า71ปีที่วัด้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรค่ะขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายทางวัดไทยน้ำได้ประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญในการบูรณะอุโบสถวัดไทยน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงิน ตำบลไทยน้ำอำเภอโบเทเลจังหวัดพิจิตรขณะนี้ได้ดำเนินการในการสร้างบุรณาอุโบสถหลังนี้โดยความคืบหน้าตั้งแต่สองเดือนที่แล้วได้ดำเนินการต่อกเสาเข็มเอกมาจนถึงปัจจุบันนี้ความคืบหน้าคือคณะช่างได้ดำเนินการหล่อเสาเข็มและจะดำเนินการเทพื้น เพราะฉะนั้นในขณะนี้ก็มีญาติโยมบางท่านบางคนที่มีจิตศรัทธาร่วมมนโมทนาบุญมาในการเป็นเจ้าภาพเสาเข็มเอกบ,บ้างเสาโบสถ์บ้างแล้วก็อุปกรณ์ในการก่อสร้างหรือบุรณะอุโบสถหลังนี้บัดนี้ก็ได้ดําเนินการมาโดยตลอดเราม,มีความจําเป็นในการที่เป็นสังกรรมที่ทางคณะสงฆ์ที่ทางพระสงฆ์เราได้ยืนอยู่ยาวถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยอุโบสถท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมมนุโม ธนาบุญในการสร้างโบสถ์ของวัดไทยน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินนั้นก็ขอเรียนเชิญได้ทุกวันเพราะขณะนี้คณะช่างก็ได้ดําเนินการมาถึงปัจจุบันนี้ตามที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะน,นี้แล้วก็จะได้ดําเนินการสร้างบุรณะอุโบสถนี้สืบต่อไปเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมมนุมโมทนาบุญในการบุรณะอุโบสถหลังนี้ก็ขอ,ขอเรียนเชิญได้ณนะที่วัดไทยน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงิน ตำบลไทยน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรได้ทุกวันทุกเวลาก็ขอเจริญพรสวัสดีค่ะฉั้นลุงวิการอมรบุญ,ญสิทธิ์ทิพนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการของวัดท้ายน้ําวัดเก่าหลวงพ่อเงินแห่งนี้มาหลายปีแล้วค่ะซึ่งวันนี้ดิฉันจะได้ขอเรียนเชิญพี่น้องที่มีจิตศรัทธาให้มาร่วมบุรณะอุโบสถหลังเก่าของวัดท้ายน้ําซึ่งตอนนี้ทางวัดของเราต้องใช้งบประมาณและก็ปัจจัยเยอะมากเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ที่เราจะบูรณะอุโบสถหลังนี้เพื่อที่จะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ลูกหลานที่อยู่ข้างหลังของเราได้มาอุปสมบทได้สืบทอดศาสนา ของเรา การที่เราจะบูรณะอุโบสถในครั้งนี้นะคะอยู่กันประมาณ 80- 70ปีหรือร้อยปีนะคะเราถึงจะได้บูรณะอุโบสถขึ้นมาแต่ละหลังแต่ละหลังในการบูรณะอุโบสถครั้งนี้เราก็อาศัยปัจจัยพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธามาร่วมบูรณะอุโบสถด,ด้วยกันนะคะฉะนั้นในวันนี้ดิฉันก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาทั่วประเทศได้มาร่วมบูรณะอุโบสถถ้าท่านใดามานะคะไม่ว่าจะมีปัจจัยมากน้อยแค่ไหนทาง วัดของเราก็จะได้มีวัตถุมงคลให้ท่านกลับไปบูชาเพื่อที่จะได้เป็นที่ระลึกถึงว่าท่านได้มาทําบุญและบูรณะอุโบสถของวัด้ายน้ําของเราในครั้งนี้ที่เราจัดสร้างขึ้นมาซึ่งก็จะมีรุ่นชนะจนแล้วก็รุ่นบารมีซึ่งสองรุ่นนี้จะสร้างเพื่อหาทุนสมทบมาบูรณะอุโบสถของเราค่ะซึ่งวัตถุมงคลของเรามีทุกรุ่นทุกแบบที่จะได้ให้ท่านได้มาร่วมเช่าบูชาเพื่อที่จะได้นําทุนตรงนี้มาบูรณะอุโบสถ ของเราค่ะขอเชิญชวนนะคะที่วัดท้ายน้ำตมบลท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรขอบคุณค่ะวัดท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรหรือวัดเก่าหลวงพ่อเงินขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญร่วมหล่อพระประจำทิศ8ทิศเพื่อประดิสฐานรอบอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อ อุททะเลจังหวัดพิจิตรในวันอาทิตย์ที่28มีายน2567ตั้งแต่เวลา14นาฬิกา39นาทีสอบถามรายละเอียดร่วมบุญหล่อพระประจำทิศทั้ง8ทิศได้ที่เบอร์โทรศัพท์0871952914 0817853915ค่ะ